สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเพื่อนบ้าน Story ช่องนี้เป็นช่อง ถ่ายทอดข่าวสาร ของเพื่อนบ้าน ทั้ง ลาวพม่าและก็กัมพูชานะครับ ให้ได้รับรู้รับทราบกันนะครับ คอมเมนต์แรกที่เข้ามาบอกว่า ลาวและ เขมร ถ่วงความเจริญของเวียดนาม ไม่ใช่นะครับ เวียดนามเขาไม่ได้ ล้าหลังนะครับเวียดนามเขาเจริญแล้ว ส่วนลาวและเขมรนั่นนะยังไม่เจริญนะครับ ไม่ได้ถ่วงเวียดนามหรอกครับ เขาถ่วงตัวเขาเองนะครับทั้งลาวทั้งเขมรนะครับ ถ่วงก็ถ่วงด้วยการคอร์รัปชันเนี่ยแหละครับมีการคอร์รัปชันทั้ง ลาว ทั้งกัมพูชานะครับ เขายังว่าเลยนะครับบอกว่า แผ่นดินของกัมพูชานี่เป็นของจีนบ้างเป็นของเวียดนามบ้าง อีกหน่อยอีกหน่อยก็จะหมดไปเรื่อยๆหมดไปเรื่อยๆ ก็จะเหลือแต่คฤหาสน์ของผู้นำ กัมพูชาเท่านั้นที่เหลืออยู่นะครับ นอกนั้นก็จะเสียให้ต่างชาติหมดนะครับ ลาวก็คงจะเช่นกันนะครับลาวก็คงจะเหมือนกัน ก็คงจะเหลือเฉพาะ คฤหาสน์ของ ผู้นำประเทศนั่นแหละที่ยังหลงเหลืออยู่ ประชาชนก็คงจะ หนีออกนอกประเทศหมดนะครับมาทำงานที่ประเทศไทย แผ่นดินก็คงจะปล่อยให้เวียดนามทำประโยชน์ไปกับจีนนะครับ ทำประโยชน์ไปก็คงจะเป็นอย่างนั้นแหละครับ จะว่าไปถ่วงความเจริญของเวียดนามนั้นไม่ใช่ <laughs> เขาถ่วงตัวเอง ถ่วงด้วยการคอร์รัปชันนี่แหละครับการคอร์รัปชันมีผลอย่างมากนะครับ เมื่อคอร์รัปชันมากๆมัน ประเทศก็ไม่เดินหน้านะครับ ประเทศก็จะไม่เดินหน้าไม่มีการพัฒนาใดๆทั้งสิ้น แล้วก็ ยืมเงินประเทศโน้นประเทศนี้ก็ยืมก็เพื่อที่จะเอาเงินทอนนะครับเอาเงินทอน ส่วนระดับประชาชน ที่เป็น กองหลอนหรือเป็นผู้ใหญ่บ้านเป็นนายบ้านเป็นอะไรต่างๆนานา ก็กินกัน นั่นนะครับ กินกันเป็นทอดๆเป็นช่วงๆอยู่ในวังวนของการคอร์รัปชัน ยังไงยังไงมันก็ไม่เจริญหรอกครับ นี่แหละครับอย่าจะไปโทษเวียดนามเพราะว่าเวียดนามเขาไม่ได้ล้าหลังแล้วเขา เวียดนามนะเขาเจริญนี่หายใจรดต้นคอประเทศไทยนะครับ ติดติดเลยเขาจะแซงไทยให้ได้นะครับ เวียดนามเนี่ย อีกนิดเดียวเขาต้องแซงไทยได้แล้วไม่มีปัญหานะครับ เพราะว่าประชาชนเขาขยันใช่ไหมประชาชนเขาก็ขยัน เดี๋ยวก็แซงเพราะว่าเขาขยันกว่าไทยนะครับ อืมแล้วก็ทำเลที่ตั้งเขาก็เหมาะเหมาะที่สุดนะครับเหมาะมีทะเลยาวเหยียด ในประเทศเวียดนามนะครับติดทะเลยาวเหยียด นิดเดียวเขาแซงได้ไทยก็ไม่เดือดร้อนหรอกครับ เห็นความเจริญของประเทศอื่นเรายินดีเราชื่นชม ไม่มีความอิจฉาริษยาหรอกครับ ก็ให้เขา ร่ำรวยไปไม่ได้ ไม่ได้เดือดร้อนอะไรนะครับ เป็นผลดีซะอีกเพราะว่าประเทศเวียดนามนี้ก็ ปัจจุบันนี้ก็ไปเที่ยวเมืองไทยเยอะนะครับ คนที่เขามีเงินเขามามาแล้วมาอีกมาแล้วมาอีกเขาก็บอกแล้วเขาชอบเมืองไทยนะครับ ยิ่งเขารวยยิ่งเขายิ่งมานะครับประเทศไทยก็จะได้ผลประโยชน์ไปด้วยนะครับ นี่แหละคือสภาพปัจจุบัน อย่าไปโทษเวียดนามเวียดนามก็ไม่ได้เดือดร้อนนะครับ อ่ามาฟังของคนลาวดีกว่านะครับคนคนลาวก็บอกว่า เขาด่าเข้ามานะครับ ด่านภาษาลาวนะครับ บักสันดานหมาไทย กินขี่ จังเมนโงงั่ง ไทยเอ้ยไทยฮ่าฮ่าฮ่าวาซาน กัมมุนาวัตติโลโก สัตว์โลกเป็นไปตามกรรม การด่ามั่วเขาไม่รู้หรอกว่า ผลกรรมมันจะสนอง การด่าผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ผลกรรมมันจะสนอง ส่งให้อายุสั้น คุณจะเป็นคนหนึ่ง ที่เป็นหนึ่งในนั้น ถ้าไม่รีบแก้ไข ก็ช่วยไม่ได้นะครับ ว่ามาว่ามั่วอย่างนี้ คงจะเห็นเป็นเรื่องสนุก หารู้ไม่ว่า โลกนี้ไม่มีใครหนีผลกรรมนะครับ ถ้าคุณด่าคนเลวคนชั่ว เป็นบุญ แต่ถ้าคุณด่าคนดีมันเป็นบาปกรรมจะสนองจำไว้ให้ดี คอยดู ต่อไปนี้จะเกิดอะไรขึ้นนะครับ รักนายกอุ๊งอิ๊ง ก็แล้วแต่แล้วแต่คุณ มีคนบอกว่ารักนายกอุ๊งอิ๊งนะครับ ไม่เกี่ยว แอดมินไม่เกี่ยวคุณจะรักใครไม่เกี่ยว ก็แล้วแต่นะครับ ใจใครใจมันไม่ได้เกี่ยวกับใครอันนี้บอกมาบอกผ่านได้นี่ปัญหา มาบอกผ่าน เพจของ แอดมินนี้ได้ไม่มีปัญหา แต่ไม่ขอวิจารณ์การเมืองนะครับขอขอขออภัยด้วยนะครับ เพจนี้ไม่ใช่เพจการเมืองเป็นเพจเพื่อนบ้านนะครับเพจข่าวเพื่อนบ้าน ครับเพื่อนผู้พูดเรื่องข่าวเพื่อนบ้านอย่างเดียวใครเอามาการเมืองก็นำเสนอได้แต่ไม่ขอแสดงความคิดเห็นนะครับ คนโง่ คนจิตบ่สมประกอบ มันตายยากจริงๆ <laughs> คนลาวด่ามานะครับ คนโง่ คนจิตบ่สมประกอบ มันตายยากจริงๆ <laughs> ทำไมต้องมาแช่งกันตายด้วยนะครับ คนแช่งคนอื่นถ้าไม่ขลังนี่นะครับ ถ้าไม่ขลังเนี่ย ตัวเองนั่นแหละ <laughs> จะไปก่อนนะครับ ผมก็โดนคนแช่งมาเยอะนะครับ เชื่อไหมว่าคนคนที่แช่งผมแล้วไปก่อนนะครับ ไปก่อนหลายคน อืม แต่ก่อนอยู่ศรีสะเกษ เกิดที่นี่แหละ เกิดที่มหาสารคามนี่แหละ ไปเป็นครูอยู่ที่ศรีสะเกษ คนไหนที่ทะเลาะกันนะครับ ไม่เหลือสักคน หาหาเพื่อนไม่ได้เลย หาเพื่อนไม่ได้เลยที่ทะเลาะกันเคยด่าเคยว่าเคย แช่งกันเคย ว่าไม่ดีต่อแอดมินเนี่ย พูดไม่ดีแต่ สงสารนะครับ กลับมาหาไม่เจอซากคน ไม่ได้ถือสาอะไรนะครับ ไม่ได้ถือสาอะไร แต่ไม่รู้เป็นไรนะครับ ไม่รู้เป็นไร ถ้าใครมาแช่งมาด่าแล้ว อายุสั้นนะครับ มันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับ ยังเถาโหยทวินหาเพื่อน หาเพื่อน หาเพื่อนที่ไม่ดีบ้างนะ จริงๆคบหมดนะครับ เพื่อนจะดีหรือไม่ดีนี่คบหมด คุยกันได้ ไม่มีปัญหาอะไร แต่ปกติแล้วเขาจะแปลไปของเขาเองนั่นแหละ ไปของเขาเอง ไปด้วยแรงกรรม เพราะว่า เพราะว่าบังเอิญว่า ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ <laughs> ใครก็แล้วแต่นะครับ ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบคนนั้นจะขลังด้วยตัวเองนะครับ สังเกตดูพระอรหันต์ก็ได้ พระอรหันต์ต่างๆเนี่ย ถ้าใครไป ทำร้ายทำร้ายคนที่ทำร้ายนะจะ หมดอนาคตไปเองนะครับ จะหมดอนาคตไปเอง มันเป็นอย่างนั้นจริงๆ เพราะฉะนั้นผมผมไม่ถึงขั้นพระอรหันต์หรอกครับ แต่ก็มีความขลังในตัวก็จะบอกว่ามีความขลังในตัว ในขลังในตัวเพราะการปฏิบัติดีนั่นแหละครับ ก็จะมีความขลังในตัว ทุกคนนั่นแหละครับที่ปฏิบัติปฏิบัติดี จะมีความขลังในตัว ไม่ต้องไปตอบโต้กับใครอะไรที่ไหนหรอก คนที่คิดร้ายจะเป็นไปเองนะครับ อ่า ต่อไปนะครับ เราเรื่องอื่นดีกว่านะครับ เมื่อพม่าอยากเป็น ไทยมาก คนไทยก็ย้ายไปอยู่พม่า กันเลย เป็นการกลืนประเทศไปในตัว จะเป็น คนบ้านเดียวกันเลยเนอะ ไทยนี่น่าอยู่นะครับบอกว่าไทยน่าอยู่ แต่พม่าเนี่ย ปัจจุบันนี้ยังไม่น่าอยู่นะครับ ปัจจุบันนี้ไม่น่าอยู่ มีคนไปทำคอนเทนต์ไปถ่ายทำวิดีโอที่ประเทศพม่านะครับ ทหารเดินเต็มอยู่ ในเมืองหลวงเขาเนี่ยแหละครับ เต็มอยู่ ถ้าเขาเห็นถ่ายรูปนะครับ ถ่ายรูปทำคอนเทนต์ทำอะไรก็แล้วแต่ เขาตรงรี่เข้ามาเลยครับ ตรงรี่เข้ามาถ่ายทำไม ยังไม่ขอยังไม่ให้อนุญาต ยังไม่อนุญาตให้ถ่าย เอามาดูสิ เขาก็จะตรวจดู ตรวจดูแล้วก็ลบ ลบ ห้ามถ่าย ห้ามถ่าย ห้ามทำนั่น เพราะฉะนั้น มันไม่อิสระนะครับ มันไม่อิสระ สถานการณ์บ้านเมืองในปัจจุบันนี้นะครับ ทหารเต็มไปหมดนะครับ ในไปที่ไหนทุกตอกทุกตอกทุกทุกซอยนะครับ มีทหารเต็มไปหมด อยากไปอยู่ไหม อยากไปอยู่ไหม ถ้าอยากไปอยู่พม่าก็รอให้เขาสงบก่อนนะครับ รอให้เขาสงบก่อน รอให้ประเทศชาติบ้านเมืองเขาเรียบร้อยก่อน ค่อยไปอยู่ ค่อยไปเที่ยว ค่อยไปเล่นไปทำคอนเทนต์หรืออะไรก็แล้วแต่ ค่อยไป แต่เวลานี้อย่าไปเลย ไปก็ทำไม่ได้อะแต่ก็ทำไม่ได้เขาไม่ทำเขาไม่ถ่ายรูป ในประเทศพม่านะครับ อันนี้เราปัจจุบันเป็นอย่างนั้น อืม ก็จะย้ายชูดไปชดว่าถ้าพม่าชอบมาอยู่ในประเทศเราเราก็ไปอยู่พม่าซะเลยนะ มันไม่ดี เพราะว่ามันสถานการณ์มันไม่น่าอยู่ใช่ไหมล่ะ อืม แต่เขาก็มาอยู่ในเขาดีแน่นอน เพราะบ้านไทยเมืองไทยสงบใช่ไหมล่ะ เมืองไทยสงบในล่าสุดนี้นะครับ เขามาเรียกร้องให้คนพม่าออกมาเลิกหยุดนัดหยุดงานนะครับ นัดหยุดงานว่าประชาชนชาวพม่าเนี่ย ทั้งหมดเนี่ยหกล้านคนหกล้านคนหยุดงานพร้อมกันเลยทุกคนหยุดงานพร้อมกันเลยทุกคนประท้วงประท้วงที่เขาคนไทยไม่ให้สิทธิสิบข้อเนี่ยแหละครับ ไม่ให้สิทธิของเขา แกล้งคนไทยคือต่อต้าน ให้คนพม่าทั้งหกล้านคนเนี่ย หยุดงานพร้อมกัน โอ้มันพูดออกมาอย่างนี้ก็เราคนไทยแท้ๆยังไม่รู้เลยว่ามันมาทั้งหมดหกล้านนะครับ นึกว่าพม่ามาประมาณสองล้านแค่นั้นเองนะครับ ที่เราสืบรู้นะครับ เราบอกเราแค่บอกว่าเขามาลงทะเบียนมาลงแต่แต่แต่สำรวจรายชื่อนะก็แค่สองล้าน แต่มันบอกออกมาเองว่าหกล้าน โอ้โหแสดงว่ามันลักลอบเข้ามาแบบผิดกฎหมายนี่เยอะใช่ไหมล่ะ ถ้ามันพูดแบบนี้เป็นเรื่องที่น่ากลัวมากนะครับพม่า เป็นเรื่องที่น่ากลัวมาก สมัยก่อนพม่ามาแค่แสนเดียวนะครับยึดอยุธยาได้นะครับ มานิดเดียวเองแสนเดียวเขายึดอยุธยาได้ ปัจจุบันสมัยก่อนอยุธยาคนน้อยนะครับ <laughs> คนน้อยก็เลยยึดได้นะครับ แสนเดียวยึดได้นะครับ แต่ปัจจุบันนี้ ห <laughs> กล้านใช่ไหมหกล้านโอ้ยมันเกิน เกินอดีตนะ เกินอดีตหลายเท่านะครับหลายเท่า คิดไปคิดมามันก็น่ากลัวนะครับ ถ้ามันนัดกันได้เหมือน เหมือนที่มันว่าเนี่ยครับหกล้านคนหยุดงานพร้อมกันนี่โอ้น่ากลัวนะครับ ถ้ามันเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนัดกันได้นะครับ การที่จะมายึดประเทศนี่นะครับ มันต้องเป็นอันหนึ่งเดียวกันใช่ไหมนะ เหมือนกับที่คนจีนเคยยึดประเทศจากมองโกลนั่นแหละมองโกลเขามาครอบครองใช่ไหม เขามาครอบครอง คนจีนก็วางแผนที่จะลุกฮือขึ้นพร้อมกันสมัยก่อนมันไม่มีไอ อินเทอร์เน็ตไม่มีโทรศัพท์ไม่มีอะไรใช่ไหมล่ะ ไม่รู้จะนัดยังไงใช่ไหมล่ะ คนจีนเขาก็เลยนัดกันบอกว่า วันไหว้พระจันทร์ วันไหว้พระจันทร์เขาก็ทำขนมขนมไหว้พระจันทร์เอากระดาษเขียน นัดวันที่จะลุกฮือขึ้นมาต่อต้านมองโกลใช่ไหมเขียนใส่แล้วก็ทำคาราเปา ซาลาเปาแล้วก็แจกญาติพี่น้องทั่วประเทศจีนนะครับ อืมก็ก็กินซาลาเปากันใช่ไหมกินซาลาเปากันก็เห็นกระดาษว่า เราจะสู้กับมองโกลวันที่เท่าไหร่ใช่ไหมล่ะ อืมพอแต่พอได้อ่านปั๊บก็รู้กันนะครับ รู้กันพอถึงเวลาก็ ปฏิวัติ คือยึดอำนาจจากมองโกลได้สำเร็จนะครับ นี่คือประเทศจีนนะครับ ใช้วิธีการสื่อสารกันด้วยซาลาเปาด้วย ขนมไหว้พระจันทร์นะครับ ทุกวันนี้สบายกว่านะครับ สบายกว่ามีโทรศัพท์ในมือใช่ไหมล่ะ มัน นัดกันทางโทรศัพท์นี่ รู้กันหมดนะครับรู้กันหมด หกล้านคนนี้ลุกฮือขึ้นมาพร้อมกันเนี่ยเอาไทยจะอยู่ยังไงใช่ไหมล่ะ ไทยจะอยู่ยังไงจะไม่เสียเมืองให้เขาเป็นรอบที่สามเหรอ เราเคยเสียมาสองรอบใช่ไหมล่ะ อืมแล้วจะไม่เสียเมืองให้พม่าเป็นรอบที่สามเหรอ มันน่ากลัวนะครับ มันน่ากลัวนะครับเพราะฉะนั้นเราจะนิ่งนอนใจไม่ได้นะครับ พม่ามันเล่น นัดกันหยุดงานแบบนี้ก็แสดงว่ามันแสดงตัวออกมาแล้วว่ามัน มีอำนาจ มีคนเยอะ ไม่กลัวไทยแล้วไทยจะมากดขี่มันไม่ได้ อ่ามันจะเรียกร้องอะไรก็ต้องให้มันคิดอย่างนั้นนะครับ มันคิดอย่างนั้นทุกวันนี้ มันว่าอย่างนี้ก็แสดงว่ามันไม่ยอมคนไทยแล้วนะครับ มันไม่อยากแล้วกับประเทศมัน มันไม่อยากกลับประเทศแล้วประเทศมันมีแต่สงคราม มีแต่ความแตกแยก ประเทศไทยสงบร่มเย็นน่าอยู่เอาประเทศไทยนี่แหละไม่ต้องกลับเลยนะครับ นี่แหละคือสถานการณ์ที่น่ากลัวที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน ประเทศไทยคนไทยใจดีกับเขาเกินไปนะครับ ใจดีกับเขาเกินไปใจใจดีจนเขาเหลือง เขาเหลืองเขาเหลืองเขาก็จะเรียกร้อง เรียกร้องอำนาจเรียกร้องสิทธิอะไรต่างๆนานา นี่แหละคือเป็นเรื่องที่น่าคิด หรือเอ่อ เอฟ ซี คิดว่ายังไง เอฟ ซี คิดว่าจะเชียร์เขาไหม จะเมตตาเขาต่อไปไหมนะครับ เพราะว่าเรื่องไอ้นั่นนะครับ เรื่องผู้ใหญ่บ้าน ที่เป็นคนพม่านั่นนะ ผมก็เชื่อนะว่าจริงนะครับ แอดมินนี่เชื่อว่าเป็นเรื่องจริง ทั้งๆที่คนอื่นปฏิเสธนะครับไอ้เจ้าตัวก็ให้มาทำคอนเทนต์ให้เพื่อนมาถามว่าเป็นพม่าหรือเปล่าไม่ไม่ได้เป็นมันตอบแค่นั้น ทีนี้ในอำเภอก็ออกมายืนยันว่าโอ้ยเขาพ่อเขาเป็นคนไทยแม่เขาเป็นคนไทยเขาไม่ใช่คนพม่า พูดแค่นั้นนะแต่ไม่เอาหลักฐานมาโชว์ ในอำเภอนะครับพูด ไม่เชื่อในอำเภอ บอกตรงๆว่าไม่เชื่อในอำเภอ เพราะอะไรในอำเภอถึงพูดอย่างนั้น ยอมรับไม่ได้นะยอมรับตำแหน่งในอำเภอก็ปิ๋ว อุตส่าห์กว่าจะได้เป็นนายอำเภอนี่ต่อสู้มาเท่าไหร่เท่าไหร่ใช่ไหมล่ะ จะมาตกเก้าอี้เพราะว่าไอ้ ข่าว ว่าไปเอาพม่ามาเป็นคนไทยเนี่ยนะ มันก็ง่ายไปใช่ไหมล่ะมันก็จะนั่นง่ายไปเรื่องอะไรก็จะยอมรับใช่ไหมล่ะ เรื่องอะไรก็จะยอมรับว่าเรื่องนี้มันเกิดขึ้นจริงใช่ไหมล่ะ เขาก็ต้องปิดบังต่อนะครับ ปิดบังต่อว่า อันเรื่องนี้มันไม่จริงอันนี้เป็นคนไทยอย่างเงี้ย ถ้าเรายอมรับว่าจริงตัวเองก็เดือดร้อนใช่ไหมล่ะ ใครที่มีส่วนเกี่ยวข้องเดือดร้อนหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นนายอำเภอไม่ว่าจะเป็นปลัดไม่ว่าจะเป็นอะไร โดนหมดนะครับ เหมือนเด็กหญิงอะไรต่างๆที่ออกมาอวด อวดบัตรประชาชนใน ติ๊กต็อก ว่า ตัวเองน่ะเป็นคนพม่ามาได้สัญชาติไทยไม่ยากเลยแค่ไปประชุมกับผู้ใหญ่บ้านบ่อยๆ ผู้ใหญ่บ้านเห็นหน้าบ่อยๆ แล้วก็ขอสัญชาติก็ได้เองไม่ได้เสียเงินสักบาท คนไทยก็ตามหานะครับ ตามสืบว่าแอบมันจริงหรือเปล่ามันจริงหรือเปล่าใช่ไหมล่ะ สืบเขาก็โทรไปที่ไอ้ นั่นนะครับโทรไปที่ไอ้ ไอ้อะไรที่ทะเบียนของอำเภอนั้นอะ ทะเบียนของอำเภอนั้น เขาตอบว่ายังไงรู้เปล่าคนที่มีหน้าที่ทำออกบัตรประชาชนเขาบอกว่า โอ้ยไม่มีปัญหาอะไรหรอก เขาแต่ไม่มีปัญหาอะไรหรอก ไอ้ ปู่ย่าตายายเขามาอยู่เมืองไทยนานแล้วเขาก็เลยได้สัญชาติ ปู่ย่าตายายเขามาอยู่ในเมืองไทยนานแล้ว เขาก็เลยได้สัญชาติ นี่คือคำตอบของนั่นนะคนที่ไอ้ เด็กหญิงที่นามสกุลพิทักษ์หงสาน่ะนะ ที่ดังใน ติ๊กต็อก น่ะนะ เขาว่าอย่างนั้นนะครับเขาว่าปู่ย่าตายายของ เด็กหญิงคนนั้นนะ มาอยู่ในเมืองไทยตั้งแต่นานแล้วเขาถึงได้เขาถึงได้สัญชาติ ไอ้คนที่กำลังสืบก็เลยต้องหยุดแค่นั้นนะครับ ถ้าหากผู้ที่หน่วยงานราชการบอกมาอย่างนี้ใช่ไหมล่ะเขาก็ไปต่อไม่ได้ ก็ไปต่อไม่ได้ใครออกให้ใครออกให้เขาไปต่อไม่ได้ใช่ไหมล่ะ คนในวงราชการพูดอย่างนี้มาเองเขาก็ต้องถอยใช่ไหมเขาก็ต้องถอยก็เลยเรื่องนี้ก็เลยจบไป เพราะอะไรคนในวงราชการถึงเข้าข้างพม่าใช่ไหมล่ะ เข้าข้างว่าเขาทำถูกใช่ไหมล่ะ ก็จะไปเอาผิดได้ยังไงเอาผิดก็ตัวเองก็ หล่นหลุดจากวงราชการถูกทำโทษนะ ทางวินัย เดือดร้อนเขาก็ต้องปกปิด ปกปิดความผิดปกปิดสิ่งที่ไม่ดีในวงราชการใช่ไหมล่ะเพื่อความอยู่รอด นี่แหละคือเรื่องที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน ไม่ว่าจะเป็นนายอำเภอไม่ว่าจะเป็นปลัดไม่ว่าจะเป็น เสมียนอะไรต่างๆนานาที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องนี้ เขาเชียร์พม่าทั้งนั้นแหละคุณอย่าไป ใช้วิธีโทรศัพท์สอบถามเลยไม่มีประโยชน์ ต้องใช้วิธี เจาะลึกให้ถึงเลยว่าเป็นยังไงมายังไง คนพม่ามาสวมสิทธิ์คนไทยนะจริงไหม นี่แหละถ้าเขามาสวมสิทธิ์ได้เขาก็ พาญาติพี่น้องเข้ามาได้ใช่ไหมล่ะมันก็สบาย ต่อไปคนไทยกับคนพม่าก็แยกกันไม่ออกแล้ว เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันผู้ใหญ่บ้านที่เป็นพม่าเขาก็ต้องเลือกคนของเขาใช่ไหมล่ะ เขาก็ต้องเลือกคนของเขาเพื่อความเพื่อประโยชน์ในการดึงคนพม่าเข้ามาเพิ่มใช่ไหมล่ะ มาหากินในเมืองไทยมันสะดวกกว่ามันน่าอยู่กว่ามันไม่มีสงครามเหมือนประเทศเขาใช่ไหมล่ะ เขาก็ต้องแห่กันเข้ามามีสวัสดิการอะไรต่างๆนานา ที่น่าอยู่น่า ใช้นะครับรักษาฟรี สามสิบบาทรักษาทุกโรค หรือไม่ก็เบี้ยคนชราอะไรต่างๆแล้วนะโอ้ยดีสุดประเสริฐ ไทยนี่สุดยอดใช่ไหมใครเขาไม่อยากเป็นใช่ไหมใครเขาอยากเป็นทั้งนั้น เพราะฉะนั้น นั่นแหละครับมันเป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วง สถานการณ์นี้นะครับเป็นน่าเป็นห่วงทั้ง เนี่ยทั้งพม่าที่มาประท้วงเย้ยวๆนี่แหละครับจะต้องหยุดงานเนี่ย ทั้งพม่าที่มาโอนสัญชาติเนี่ยแหละมาสวมสิทธิ์คนไทยเนี่ยแหละครับมันเกิดขึ้นแล้วจริงนะครับ ทั้งพม่าที่ได้มาโอนสัญชาติได้ไงแบบง่ายๆนี่แหละ มันมีจริง ถามว่าเขาจะมารบไหมเขาไม่รบหรอกครับ ไม่มีประโยชน์ เขามาเป็นง่ายๆแล้วก็ไม่จำเป็นต้องรบใช่ไหมล่ะ ก็จะเป็นคนไทยเป็นง่ายๆจะรบทำไม มาขอเป็นคนไทยง่ายๆได้สิทธิ์ได้อะไรเท่าเทียบเท่าคนไทยโอ้ยสบายมากเลย น่าอยู่น่าอาศัยนะครับ นี่แหละคือสถานการณ์ที่เกิดขึ้น สถานการณ์ที่เกิดขึ้นไม่ใช่ว่าเขา มาอยู่แล้วเขาจะเอาปืนมายิงคนไทยเอาระเบิดมาขว้างใส่ไม่ใช่นะครับ คือที่เขาอยากจะเป็นอยากจะได้ก็คืออยากเป็นคนไทย อยากเป็นคนไทยเราจะยอมไหมเท่านั้นแหละ เราจะยอมไหม ถ้าเรายอมในที่สุดพม่าก็จะมาอยู่เต็มบ้านเต็มเมือง ต่อไปก็จะแยกไม่ออกแหละ ว่าใครพม่าใครไทยมันจะเหมือนกันหมดเลย มันจะเหมือนกันไปหมด นี่แหละคือสถานการณ์ที่เป็นอยู่ เรื่องอะไรเขาอยากจะกลับไปใช่ไหม เรื่องอะไรเขาอยากจะกลับไปพม่าตราบใดที่ทหารยังครองเมืองอยู่อย่างนี้เขาไม่อยากไปหรอก อยู่เมืองไทยเพศแท้สบายดีกว่ามีงานการให้ทำดี ไม่อดไม่อยากใช่ไหมล่ะ สบายมากเลยอยู่คนไทยใครไม่อยากเป็นใช่ไหมล่ะนี่แหละคือสถานการณ์ที่เป็นอยู่ ก็เอาไปคิดดูนะครับ เอฟ ซี คิดยังไงก็ คอมเมนต์เข้ามาก็แล้วกันนะ คิดต่างไหมหรือว่าเห็นด้วยก็คอมเมนต์เข้ามา จะได้มาพูดกันนะครับ อ่า สำหรับวันนี้ก็คงจะ พูดเพียงแค่นี้นะครับ เอ อี พี หน้านะครับมาติดตามกันใหม่นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ จะเป็นพระคุณอย่างยิ่งนะครับวันนี้สวัสดีครับ